ผมเห็นแดงๆเมื่อกี้มันอยู่ข้างล่างทุกคนมันอยู่ข้างล่าง มันมันเดินไปไหนอะ ผมเห็นแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ มองมองเฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมามาแล้วมันมาแล้ว ทุกคนมาตาถั่วมันมองไม่เห็นผม <laughs> กูไปปัดต่อแล้ว <laughs> มันมองไม่เห็นผมเว้ยไอ้เหี้ยหางผมโคตรยาวเลยมันมองไม่เห็นอะโอ้ชิบหายแล้วกู เฮ้ยเชี่ยกดไม่ทันเฮ้ยเป็นหลบกันหลบกันหลบกันกลัว อะไรก็ได้อย่ามาที่ผมก็พอให้ผมปั่นอย่างสงบเถอะ
Hello, motherfucker.
โอเคมาละ ปุ๊บ โอเคโด <laughs> ทำอะไรทำอะไรฆาตกรเจอเล่นเหลี่ยมซิกไป เฮ้ย รู้อีกไมเทลโอ้ยหางโผล่เหี้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาว ปุ๊บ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  <laughs> กูไปแล้วกูไปแล้วอย่า อ้าวได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยหางโผล่หางโผล่ยาวเลย แอบตรงนี้แอบตรงนี้แอบตรงนี้ เอ้ยมันเห็นหาง มันเห็นหางผมมันเห็นหางผมเอ้ยอ๊บอ๊บอ๊บซ้ายขวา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 อุ๊บหลังเข้า ปุ๊บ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  ปุ๊บ จุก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 อ้าวไปแล้วติด ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บโอ้ยโอ้ยมันตีล้มเลยโอ้ยอย่า อย่าทำผม อุ้มเลยจะอุ้มผมก็อุ้มเลย อ่ามันเอาไปแขวนแล้วทุกคนไปนะ คิดว่าพ้นระยะมาแล้วอ่ะโอ้โหแม่งเดินหาสุดเลยเออ อย่าตามผมเลยอ่า <laughs> ทำไมรอเริ่มตามใหม่อีกแล้ว ใจเย็นใจเย็นคุณใจเย็นไม่ต้องล้นไม่ต้องล้นใจเย็นเย็น ผมล้นคนเดียวพอแล้วไม่ต้องล้นเพิ่ม เพื่อนโดนตรงนั้นไม่อย่าล้นดิ มันน่าจะเดินมาแล้วมั้งเนี่ยทรงเนี้ย ใช่มันเดินมาแล้ว เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ผมไปเอาเพื่อนอีกคนก่อน นั่นแหละกูว่าแล้วเบิดระเบิดที่แม่งมาเลย ผมมาแล้ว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  ผมมาแล้วมาแล้วผมแล้ว ล่ะลงมาครับ มามาหลบแบบนี้มาหลบแบบนี้ เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาหลบแบบนี้กันดิไม่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้หลบตรงนี้โอเคมาอยู่นิ่ง ไม่ใช่หางโผล่นี่แม่งเห็นหางผมนะบอกก่อนหางผมโผล่ไปโอ้โหโคตรเยอะ ตายแล้วตัวละครกู ผมขอเงียบแป๊บนึงนะคุณผู้ชมผมว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมาเร็วๆนี้แหละ อ้าวนั่นไงนั่นไงมันมาละ แต่มันไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้เฮ้ยมันเห็นมันเห็นกูไปแล้วไปกดไม้กดไม้ หน้าด้านกูหน้าด้านพอ โอ้โหมามามา โอเคหมุนหมุนรอบตัว <laughs> มาไอ้น้อง อะไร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  ไม่ต้องพุ่งไม่ต้องพุ่งผมอยู่นี่ อะอะไรอะไรอะไรเอาดิได้ทั้งวันอะมุมเนี้ย ได้ทั้งวันอะมุมเนี้ยเอาดิ แปลคนอื่นเลยครับแปลคนอื่นเลย เอาไม่เอาผมมาเหรอ โอเคเขาเขาถอดใจกับผมแล้วอะ เฮ้ย โอ้โหเพื่อน ตายแล้วกูไล่ต่อไปสินะ อุ๊บน่ารู้รู้ทันน่ะ เอาฉีกผมฉีกผมฉีกครับผมฉีก ผมฉีกความเจริญครับเอาดิ อันแน่เห็นหางเหรอ It's my tail อะ you know <laughs> It's my tail อันแน่ เอ้ยมันเห็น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  เอ้ยมันเห็นหางมันเห็นหางเอาผมฉีกความเจริญ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวผมฉีกความเจริญผมฉีกความเจริญ ปึ๊บ ผมฉีกความเจริญผมฉีกความเจริญปุ๊บเอ้ยอะไรอะไรไม่ไม่ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอก เอ้ยมาว่ะเขาเอาว่ะเขาเอาสุดว่ะ เฮ้ยเขาอยู่ล็อกเกอร์นั้น เห็นหางไหม <laughs> เอ้ยไม่เห็นไม่เห็น <laughs> ผมฉีกความเจริญเอาดิ ถ้าเฝ้านี่น่าเกลียดมากนะไปลงมาครับ ไปไปต่อ อ้าว อย่าบอกนะ อ้าว ฆาตกรออก <laughs> อ้าว อ้าว อย่างนี้ก็สนุกแล้วดิ โอ้
They're out there, Jason.
อยู่ไหนน้อง อ่า ไปอย่างรวดเร็ว อ้าว อืมอืมอืมหนึ่งแผล หนึ่งแผล อืมอืมอีกแผลหนึ่ง อีกแผลหนึ่ง ก้าวข้ามความเจ็บปวด เอาขึ้นมาครับ อืม คุณเป็น first time ของผมเลย ผมให้คุณเลย ที่ วี ไอ พี เอาไปเลยครับ <laughs> ไหนครับ อยู่ไหนกันอีก เฮ้ย หลุดเหรอ ผมเห็นว่าคุณหลุดนะ อืม อืมอืมอุ้ยกะตายยาก
Kill them all, Jason.
ตายยาก เอากดตายยากอย่างนี้ เอาเอาคุณโดยเฉพาะเลยถ้างั้นอ่ะ อื
Don't stop, Jason.
มอืมอื ม
They deserve to die.
<laughs> ขึ้นมา ขึ้น มา
Make them suffer like we.
ก้าวข้ามความเจ็บปวดเหรอครับ มา ผมพาไปที่เดิมครับ วี ไอ พี แก่คุณเลยครับ อย่างนี้ อ่ะ ขึ้นไป เชิญสู่เจ้าสาวครับ อ้าว สวัสดีครับ อะไรอะไรคุณทำอะไร
Kill them all, Jason.
คุณทำอะไร คุณจะเล่นอย่างนี้กับผมเหรอ เอ้ย ผมจุ๊ก ผม ผม ผมนี้ เอ้ย ไม่โดน เอ้ย อ่า
Don't stop, Jason.
อ่า อย่า คุณทำกับผมอย่างนี้ไม่ได้หรอก
Make them suffer like we.
อ่า สาว เชิญขึ้นครับ โอเค หาต่อ อีกสองคนอยู่ไหนครับ ผมมาแล้วนะ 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 อ๋อ คลิกขวานี่คืออะไร เอาไม่รู้ ไม่เคยใช้ <laughs> เอ้า ทุบไปเลย ขึ้นมาครับ อ่า เชิญสู่ยอดเสาครับ อืม ปั่นในห้องน้ำเหรอครับ สนุกไหมครับ ผมขอตีหน่อย อืมอืมติดมุมเหรอครับ ติดมุมเหรอครับ ไปไหน ไปไหน หนู เป็นคนสุดท้ายแล้ว พี่ขอเธอ มานี่มา พี่ขอตีหน่อย ไปไหน ตาย เอ้ย
Kill them all, Jason.
อืม เชิญอยู่ยอดเสาครับ ไหนเสาอยู่ไหน โอ้ เสาอยู่โคตรไกลเลย อร่อยครับ อร่อยมื้อนี้ ขอบคุณที่เลี้ยงข้าวครับ อืม เชิญครับ เราไม่ซ้ำศพครับ เราให้เกียรติ